สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปที่เนปาลค่ะ ไปฟังตำนานสยองขวัญจากเทือกเขาสูงกัน เรื่องของชีไรค่ะ เป็นวิญญาณที่เอ่อค่อนข้างน่าสะพรึงกลัวเลยทีเดียว
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ บรรยากาศของเนปาลนี่ มันก็ชวนให้เกิดตำนานแบบนี้ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สันเขาสูงสูงเหนือหมู่บ้านกุรขา มีจุดหนึ่งเรียกว่าดานดาวปุราโน เขาว่าเป็นทางผีผ่านเลยนะคะ
อ๋อ ทางผีผ่าน
ค่ะ แล้วก็มีเสียงลมหวีดหวิวตลอดเวลาเลย ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่าตรงนี้แหละคือถิ่นของชีไรท์
ครับ แล้วชีไรนี่เอ่อลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับ ตามตำนาน
ชีไรท์นี่จะเป็นผู้หญิงค่ะ ใส่ชุดคลุมสีขาว สีเหมือนหิมะเลย แล้วก็ไม่ใส่รองเท้า ผมจะยาวมาก เปียกๆ ชื้นๆ
ดูลึกลับนะครับ
มากค่ะ เขาว่าเดินแบบไม่มีเสียงเลย แต่จะรู้สึกได้ถึงไอเย็นๆที่ตามมา ว่ากันว่าเธอคือวิญญาณผู้หญิงที่แบบเสียชีวิตตอนกำลังแบกของหนักข้ามเขาค่ะ
โห ฟังดูน่าเศร้าแต่ก็น่ากลัวไปพร้อมกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ดังมากๆเลย คือเรื่องพ่อค้าเครื่องเทศคนหนึ่งค่ะ เขาต้องข้ามเขาในหน้าหนาวที่แบบหนาวจัดๆเลย แล้วก็ตัดสินใจออกเดินทางต้องจัดตะวันตกดิน กะว่าจะร่นเวลา
ครับ การเดินทางตอนกลางคืนบนเขานี่อันตรายอยู่แล้วนะ
แน่นอนค่ะ แล้วกลางความมืดเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนกิ่งไม้หักเบาๆ แล้วก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มเดินสวนขึ้นมาทางสันเขาแคบๆนั่น
อืม เริ่มน่ากลัวแล้วครับ
เงาร่างนั้นใส่เสื้อคลุมสีซีดๆค่ะ มองไม่เห็นหน้าชัดหรอก เห็นแต่ผมดำๆยาวๆเปียกๆ ห้อยลงมาเกือบถึงเข่าเลย พ่อค้ายังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ เสียงเย็นๆ ก็ถามขึ้นมาว่า
ถามว่า
มาถึงนี่คนเดียวหรือ แบบเสียงเย็นเฉียบเลยค่ะ พ่อค้านี่คือกลัวมาก นึกถึงคำเตือนคนเฒ่าคนแก่เรื่องผี ก็เลยรีบจะก้มหน้าผากแตะพื้นทำพิธีป้องกันตามความเชื่อ
ครับ เป็นวิธีป้องกันตัวแบบพื้นบ้าน
แต่เหมือนมีลมแรงพัดสวนมาเลยค่ะทำให้เขาต้องเงยหน้าขึ้น
เอ้า แย่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เห็นคือดวงตาสีขาวโพลนเลย ไม่มีม่านตาจ้องเขม็งมาจากใต้ผมที่รุงรังนั่น ชีไรก็ยื่นนิ้วมาแตะแก้มเขาแบบเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งเลย
โอ้โห
พ่อค้ารู้สึกเจ็บแปลบที่คอเหมือนโดนบีบ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เย็นๆรอบตัวเลย พร้อมกับคำพูดที่ว่า เจ้ามิได้หมอบลงจุมพิษพื้น จิตเจ้าจะเดินกับข้า
จิตเจ้าจะเดินกับข้า
ค่ะ พอสิ้นเสียงเท่านั้นแหละ พายุหิมะก็ถล่มลงมาทันทีเลย เช้ามาคนไปเจอแค่รองเท้าหนังของพ่อค้าตกอยู่ข้างเดียว ไม่มีรอยเท้าอื่นเลยนะคะ เขาเชื่อกันว่าชีไรจะลบรอยเท้าเหยื่อเสมอ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ เป็นตำนานที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ มีทั้งเรื่องเล่า มีทั้งรายละเอียด
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดธรรมเนียมปฏิบัติขึ้นมา นักเดินทางที่ผ่านไปแถวนั้น เขาจะผูกผ้าสีสีไว้ตามต้นสนริมทาง แล้วก็พูดเบาๆว่า นี่คือทางเจ้าผ่านไปเถิด อย่าพรากลมหายใจข้า
อ๋อ เหมือนเป็นการขอทางหรือบอกกล่าวอะไรแบบนั้นนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ถึงทำแบบนั้นก็ยังกลัวกันอยู่ดี แล้วก็มีคำเตือนสำคัญว่า ถ้าได้ยินเสียงกระซิบถามเมื่อกี้ คือห้ามเงยหน้ามองเด็ดขาด เรื่องเล่ามันก็น่ากลัวนะคะ แต่ไอ้ธรรมเนียมผูกผ้าหลากสีที่ว่าเนี่ย มันมีอยู่จริงในวัฒนธรรมแถบนั้นเลยหรือเปล่าคะ แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณยังไงบ้างคะ
มีอยู่จริงครับ และเชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจเลยครับ ในเนปาลทิเบต เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าธงมนตราทิเบต หรือลุงตะ เป็นธงห้าสี ฟ้า ขาว แดง เขียวเหลือง แขวนตามสันเขาตามช่องลม
อ๋อ เคยเห็นค่ะ ที่เป็นเถายาวๆ
ใช่ครับ ตามความเชื่อทางพุทธวัชรยานเนี่ย ลมจะพัดเอาคำสวดบนธงไปอวยพร แต่ในความเชื่อชาวบ้านทั่วไป มันก็ทำหน้าที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย วิญญาณร้าย ตามเส้นทางโหดๆพวกนี้ด้วยครับ
แล้วผ้าที่ผูกตามต้นไม้ล่ะคะ เหมือนกับที่นักเดินทางทำในเรื่องชีไรท์เลย
อันนั้นก็มีครับ เรียกว่า ผ้าทิกา เป็นแถบผ้าเล็กๆหลายสี ผูกตามกิ่งไม้ริมทาง โดยเฉพาะแถวหมู่บ้านชาวกูหรือขา หรือกลุ่มอื่นๆในเนปาล ก็เหมือนเป็นการฝากคำอธิษฐานขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการแบ่งทาง หรือบอกกล่าวเจ้าที่วิญญาณต่างๆ ไม่ให้มารบกวน
การแบ่งทางให้วิญญาณนี่มันสะท้อนความเชื่อเรื่องชีไรส์โดยตรงเลยหรือว่าเป็นความเชื่อกว้างๆกว่านั้นคะ แล้วทำไมต้องเป็นตำนานชีไรส์ที่เจาะจงแบบนี้ขึ้นมาได้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมคิดว่าการผูกผ้าแขวนธง น่าจะเป็นความเชื่อที่กว้างกว่าตัวตำนานชีไรท์เองนะครับ คือเป็นการแสดงความเคารพต่อพลังงานหรือวิญญาณในพื้นที่โดยรวม แต่ตำนานชีไรท์เองเนี่ยมันน่าจะเกิดจากหลายๆอย่างประกอบกัน อย่างแรกเลย มันคือภาพสะท้อนอันตรายจริง ๆ ของการเดินทางแถบนั้น
อันตรายจริง ๆ ที่ว่านี่คือพวกพายุหิมะ อากาศอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับ ใช่เลย ทั้งพายุหิมะ อากาศที่เบาบาง ความเหนื่อยล้า ความโดดเดี่ยว หรือแม้แต่การพลัดหลง สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ บนภูเขาสูง มันสะท้อนความยากลำบากที่ผู้หญิงในพื้นที่สูงต้องเจอจริง ๆ ครับ ในอดีต หรือแม้แต่ปัจจุบันในบางพื้นที่ ผู้หญิงมักจะต้องแบกของหนัก ไม่ว่าจะเป็นฟืน น้ำ หรือสินค้า เดินทางไกลๆข้ามเขาที่อันตราย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การที่ตำนานจองตรงว่าเป็นวิญญาณผู้หญิงที่ตายแบบนี้ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องผีทั่วไป แต่การตอกย้ำความเสี่ยง ความเปราะบางของผู้หญิงในสภาพแวดล้อมแบบนั้นโดยเฉพาะเลยครับ
ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องผีนะคะ
ครับ นอกจากนี้ตำนานแบบนี้ก็อาจจะทำหน้าที่เป็นคำอธิบายปรากฏการณ์ที่สมัยก่อน หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ด้วยครับ เช่น การหายตัวไปอย่างลึกลับ หรือการตายกระทันหัน มันให้คำตอบกับสิ่งที่คนกลัวไม่เข้าใจ เป็นการสร้างตัวตนให้พลังธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้
แล้วก็ผูกกับความเชื่อเรื่องวิญญาณประจำถิ่น ที่ต้องเคารพต้องทำพิธีเพื่อความปลอดภัยด้วย
ถูกต้องครับ มันซ้อนทับกันอยู่หลายชั้น ทั้งอันตรายจริง ๆ ความเชื่อพื้นถิ่นแล้วก็อาจจะรวมถึงบริบททางสังคม อย่างเรื่องบทบาทของผู้หญิงด้วย
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ กลายเป็นว่าตำนานผีที่น่ากลัวมากๆ อย่างชีไรท์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีบทบาทมากกว่าแค่เรื่องเล่าสยองขวัญ
ใช่ครับ มันอาจจะทำหน้าที่ปลูกฝังความระมัดระวัง ความเคารพต่อธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และโหดร้ายในพื้นที่แบบนั้นก็ได้ หรืออย่างที่คุยกัน มันอาจเป็นเสียงสะท้อนเงียบๆถึงความยากลำบากที่ผู้หญิงต้องเผชิญ ในภูมิประเทศแบบนั้นจริง ๆ ก็เป็นแง่มุมที่เอ่อชวนให้เราคิดต่อได้เยอะเลยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ